อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เสาร์วันที่สิบสิงหาหกหกค่ะพี่น้อง พามาชมกระต่ายฮอลแลนด์ลอบ พวกหนูได้สามเดือนสิบสองวันแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ กระต่ายฮอลแลนด์ลอบ มีสามตัว ตัวเมียหนึ่งตัวผู้สอง ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนั้นตัวผู้ ตัวนี้ก็ตัวผู้นะคะ
เอาเจ้าบ่ได้ไปประเทามื้อนี้
สามเดือนกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน สามเดือนกว่าแล้วจ้าสามเดือนสิบสองวันนะคะ คนนี้คือคุณพ่อ คุณพ่อออก้า ส่วนลูกนั้นชื่อ กินอย่างเดียวขอดูหน่อย ขอดูหน่อยลูก ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยเร็ว ขอดูหน่อย ตุ๊บ ตุ๊บ นี่นะคะ สามเดือนสิบสองวัน สินสอดเบาๆ ใครสนใจติดต่อคุณแม่ได้นะคะ คอมเมนต์มาเลยจ้า หรือไม่ก็โทรมา ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง จ้า นะคะ เด็กๆ น่ารักมากมายเลย น่ารักมากมายเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เผื่อได้ค่าขนมค่ะ มาให้เด็กๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย